สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูผักขี้เหล็กต้นนี้สิคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากค่ะ เขาตัดกิ่งมันออก ตัดต้นมันออก แล้วใบยอดอ่อนมันก็ออกใหม่ งามมากเลยค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่ากิ่งแขนงที่มันออก มันออกต่ำค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญขออนุญาตเก็บนะคะ แล้วเดี๋ยวถ่ายไปฝั่งโน้นค่ะเพื่อนๆ ผักขี้เหล็กข้างทางค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆ เก็บด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เก็บให้ดูค่ะเพื่อนๆ ดูยอดมันสิคะนี่ โอ้ อวบมากๆเลย อุ้ยเอาไม่ถึง โหงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ โหงามค่ะงาม อุ้ยก็ใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยนี่ ยอดใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเก็บหน่อย ดูยอดนี้สิคะนี่ โอ้โหเนี่ย ยอดใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โหยอดใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ อดเก็บไม่ได้ค่ะ อุ้ย ดูนี่สิคะต้นใหญ่มากๆเลย โอ้ เยอะค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะดูนี่ค่ะ เก็บมันเลยค่ะ อย่างเปาะเปาะโอ้โหดูยอดนี้ อุ้ย เดี๋ยวไปเก็บฝั่งโน้น อุ้ยนี่ดูนี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย อุ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย <laughs> เก็บมันเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอานี้ใส่ถุงก่อน ได้หลายผัก โอ้โหดูยอดนี้สิคะเพื่อนๆ เก็บมันเลยค่ะ นี่มีคนมาเก็บแล้วนี่มีคนมาเก็บแล้วยอดถอด นี่ โอ้โหนี่ โอ้ดูยอดมันสิคะเพื่อนๆนี่ โอ้ยนี่ยอดใหญ่ อวบ กรอบ ดูยอดนี้ดูยอดนี้ โอ้โหงามมากเลย โอ้ย นี่ดูยอดนี้ดูยอดนี้มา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 เก็บด้วยกัน เก็บด้วยกันโอ้โห งามมากเลยค่ะ งามมากเลยค่ะมัน อย่างเงี้ยเก็บมันค่ะเพื่อนๆเต็มกำมือแล้วไม่กี่ยอด ไม่กี่ยอดเต็มกำมือแล้วดูนี่สิคะเพื่อนๆนี่โอ้ย ดูยอดมันดูยอดมัน ก็เอาอีกสักยอดหนึ่ง สักกิ่งหนึ่งเพราะว่ามันมีแต่ยอดใหญ่ๆ โอ้โห ดูนี่ค่ะเพื่อนๆดูนี่ พอแล้วมั้ง แต่ว่าจะเก็บไม่เยอะ โอ้ยดูนี่ งามมากเลย นี่ โอ้ยดูนี่ดูนี่ งามมาก โอ้เยอะมากเลย อู้ดูนี่สิครับเพื่อนๆ ดูนี่ เต็มเลยค่ะอ่อนๆกำลังถอดยอด โอ้โหงามมากเลยค่ะเพื่อนๆดูยอดมัน ยอดน่าเก็บมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาเก็บด้วยกันค่ะเก็บไม่หมดเลยค่ะผักป่ามามามา อู้ดูยอดนี้สิครับเพื่อนๆนี่ ดูยอดนี้โอ้โหนี่ โอ้ยนี่หักเปาะเลย ดูนี่สิครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะโยงลงมาข้างล่างเดี๋ยวจะเก็บให้ดูค่ะเดี๋ยวจะเก็บให้ดูค่ะเพื่อนๆ โอ้ดูนี่สิครับเพื่อนๆนี่ ดูนี่ โอ้ดูยอดนี้สิคะเนี่ยใหญ่มากเลย โอ้โห เปราะมากเปราะมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักต้นค่ะ ต้นสองต้นใช่หมดเลยค่ะกิ่งที่แขนง เป็นแขนงนี่ ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ ดูนี่ดูนี่ โอ้ยอดเก็บไม่ได้เลยค่ะ อดเก็บไม่ได้เลยค่ะโอ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ <laughs> ยอดใหญ่มากเลย โอ้ย โหอวบยอดอวบ สุดยอดเลยค่ะ เต็มกำมือเลยค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ได้เพิ่มเยอะเลยค่ะ ดูยอดนี้ค่ะเพื่อนๆอันเนี้ย โอ้ กรอบมาก <laughs> เอ้ยยอดใหญ่ๆยอดใหญ่ๆ โอ้ยนี่ยอดใหญ่มากเลย โอ้นี่ยอดใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหดูยอดมันสิคะนี่ โอ้โหนี่ยอดหนึ่ง อันนั้นมันสูงเนาะ นี่อันนี้ก็สูง โอ้โหงามมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนั้นมันสูง อุ้ยเยอะเยอะค่ะแต่มันกินไม่หวาดไม่ไหวคงพอแล้วล่ะเพื่อนๆพอแล้วแหละเดี๋ยวไปเก็บต้นอื่นโอ้ยดูยอดมันสิคะเพื่อนๆนี่ งามงาม ผักขี้เหล็กหรือผักสะเดา บางคนก็บอกขี้เหล็กบางคนก็ว่าสะเดา ผักอะไรก็ช่าง ที่แน่ๆมันกินได้ค่ะ โอ้โหดูยอดมันสิคะเพื่อนๆ อ่อนๆกำลังขึ้นใหม่เลย ดูอันนี้สิคะเพื่อนๆนี่ ดูอันนี้สองต้น งามมากเลยค่ะแค่นี้เอง เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆ นั่น อุ้ยเสียฮะ เอ้ย โอ้ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ อุ้ย รถ โอ้โหงามค่ะงาม โอ้โห งามมากเลยค่ะเพื่อนๆยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกยอดพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอทีไรก็อดไม่ได้เพราะว่า ไปต้นใหม่มันก็เห็นใหม่ ดูนี่สิคะเพื่อนๆเก็บไปเผื่อเขา แจกเก็บไปแจกเพื่อนๆโอ้นี่ มันออกแล้วมัน ยาวแล้วนี่โอ้ย เยอะเยอะเยอะ โอ้ยงามงาม งามงามใครอยากได้ โอ้ยตลอดทางเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เยอะค่ะ พอแล้วค่ะ พอทุกทีเลย <laughs> ตัวนี้สิคะเพื่อนๆนี่ยอดอ่อนๆนี่ โอ้งาม กำลังออกยอด เก็บดีไหมเนี่ย ฮะ โอ้ย มันกรอบค่ะมันเล็กมันกรอบ ดูนี่ค่ะดูนี่ดูยอดมัน โอ้โหนี่ โอ้โหดูนี่สิคะเพื่อนๆนี่ โอ้โหดูยอดมัน โอ้ย นี่หักเปาะหักเปาะเลยนี่ นี่ นี่ โอ้ย มาเก็บเก็บ เก็บกันต่อค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งมัน หยุดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆหยุดไม่ได้เลยนี่ เพราะว่าผักอันนี้เขา มันต้นใหญ่ ยิ่งตัดก็ยิ่งออกยอดค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้เยอะเยอะ อุ้ยมันอดไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆจะหยุดทีไรมันก็ หยุดทีไรมันก็หยุดไม่ได้ เพราะว่าเจอยอดอ่อนๆอวบๆโอ้ยดูนี่สิคะเพื่อนๆดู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  นี่ นี่ หักโป๊ะหักโป๊ะเลย สูงๆไม่ต้องเอา โอ้ยเยอะเยอะเยอะ นี่ก็ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ ข้างถนนเก็บง่ายค่ะเพื่อนๆนี่ ดูนี่สิคะเพื่อนๆดูนี่โอ้ย ดกมากเลยค่ะ ยอด เดี๋ยวเก็บให้ดูค่ะ อ่อนๆอ่อนๆอวบๆเลยค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆอดเก็บไม่ได้ดูยอดดูยอด ดูยอดดูยอด สุดยอดเลยค่ะ ดูนี่ค่ะเพื่อนๆดูนี่ดูนี่ ดูยอดมัน โอ้ย มันอวบมันอวบอวบมาก ดูยอดดูยอด ดูยอดมันสิคะเพื่อนๆดูยอด มันอวบมันอ้วนแค่ไหน เฮ้ย ผักป่าค่ะเพื่อนๆ ได้ทั้งผักคะน้า ผักคะน้าสนิม ผักกวางตุ้ง ฝรั่ง แล้วก็ผักสะเดา แล้วก็ไม่ผักอันนี้อยู่ในถุงนี้อีกค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แจกฟรีค่ะ แจกฟรี <laughs> มารับได้เลยค่ะ